NEXTOPIA เมืองต้นแบบแห่งโลกอนาคต ร่วมสร้างสาระคุณค่า ด้วยสีสันบรรยากาศที่พร้อมต้อนรับทุกคนที่ได้มาเยือนครับ
พามาอีกหนึ่งจุดนะคะซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของเราซึ่งเราบอกว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราทำคนเดียวไม่ได้เราต้องมี collaboration แล้วก็คนที่เราไปร่วมมือกับเขาเนี่ยต้องไม่ธรรมดานะคะวันนี้ก็อยากจะพามาดูงาน art piece อีกอันหนึ่ง
จะขอเริ่มที่ชิ้นนี้นะคะ เป็นงาน Canopy จากคุณกรกฎอารมณ์ดีนะคะ ไอเดียของเขาเนี่ยเขาคิดว่าส่วนนี้จะต้องมี identity ของลมเข้ามาเพื่อให้พื้นที่เนี่ยมีความสมบูรณ์เรื่องระบบนิเวศต่างๆ ก็เลย production งานชิ้นนี้ค่ะ ขึ้นมาเหมือนกับเป็นสายลมที่พลิ้วไหวอยู่ในพื้นที่ NEXTOPIA
แล้ววัสดุที่ใช้ตรงนั้นนะคะเป็นวัสดุที่เป็น
แหอวนจาก
แหอวนที่มาจากท้องทะเล
เศษขยะจากท้องทะเล ของคุณกรกฎอะค่ะจะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เรา co กับศูนย์ศิลปาชีพค่ะ ถ้ามองเข้าไปในชิ้นงานจะเห็นว่ามีชิ้นไม้ของศูนย์ศิลปาชีพกระจายอยู่ทั่วทั้งก้อนเลย เรามีการออกแบบให้เป็น protection นะคะที่ลูกค้าสามารถมองเห็นความงามแล้วก็มาชื่นชมชิ้นงานได้ด้วย
คนไทยเราเก่งค่ะต้องเอาฝีมือออกมาโชว์เพราะว่าอย่างที่เรียน
อ่า โอ้
Siam Paragon เองเราเป็น global destination เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาต้องรู้ว่านี่คือคนไทยคือ
อ่า
the best คือที่หนึ่งของโลกจริงๆ
ใช่
อันนี้มาสคอตแล้วครับเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ค่ะสำหรับ NEXTOPIA เองอะค่ะเรามีมาสคอตด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวค่ะ ตัวนี้จะชื่อน้อง Nexty ไอเดียเนี่ยเกิดจากขยะและ waste ต่างๆ แล้วก็ตัวที่เหนือลิฟต์อะค่ะเป็นจากสินค้าที่เป็นเศษอาหาร
Food waste ค่ะ
แล้วก็มีน้องสีชมพูจะชื่อน้องพาย น้องจะเป็นตัวแทนด้าน waste ทางด้านแฟชั่นค่ะ ที่ถูกนำมาเป็นไอเดียว่าสินค้าทุกๆชิ้นอะจริงๆมันสามารถ upcycling กลับมาหมุนเวียนได้ในเรื่องของ sustainability
มีเอกลักษณ์ชัดเจนนะ
เวลามาตรงไหนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ในใน NEXTOPIA มาตรงไหนก็ตามนี่เราจะมี คิว อาร์ code สแกนได้ทุกเรื่องอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถสแกนหา
อ่านี่ครับถ้าเวลาท่านมาที่อาจจะไม่มีคนอธิบายแบบนี้นะท่านกดสแกนได้เลยเขาก็จะบอกข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นนะคะว่านอกจากความรู้แล้วมันต้องสนุกอย่างเหมือนได้ Kinetic Time นี่เหมือนกันถ้ามาถึงปั๊บเนี่ยค่ะก็จะสแกนเราเรียกว่าเป็น Green Coin How to play ก็คือสแกนปั๊บแต่จะได้ point เลยเป็น Green Coin สำหรับใช้จ่ายช้อปปิ้งอยู่ในศูนย์การค้ามีเหมือนกับเล่นเกมว่ามาถึงตัวนี้ปั๊บเก็บ coin ได้นะคะแล้วก็มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยทุกๆจุดจะมีตัว pop up ขึ้นมา แล้วร้านอาหารทุกร้านที่เข้ามาอยู่ในนี้ค่ะก็ไม่ใช่ร้านธรรมดาทุกร้านต้องทำเรื่องเกี่ยวกับรักโลกหนึ่งต้อง
มาเลย
อ๋อ
แยกขยะ
จะมี checklist ตั้งแต่เริ่มต้นในการที่ร้านแต่ละร้านจะเข้ามากับเราว่าเขาจะออกแบบให้
อ๋อ เออ
sustain ยังไงได้บ้าง waste ต่างๆจะกำจัดอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นผลงานที่เรา co-create กับทางคนตาบอดนะคะหรือว่า WeCraft ในการที่สร้าง pattern ใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับ NEXTOPIA ของเราค่ะเป็นชิ้นที่ประดับตกแต่งโดยให้คนตาบอดเนี่ยได้ร่วมมือกันทำชิ้นงานแล้วนำมาแขวนค่ะ
โอ้โหนี่ครับทุกมุมนะครับล้วนทรงคุณค่าและมีความหมายสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน แล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังไม่แต่คนตาบอดนะเนี่ยเห็นไหมยังมามีส่วนร่วมกับ NEXTOPIA Siam Paragon นะครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ซึ่งสามารถจะยืนอยู่บนสะพานอันนี้นะคะซึ่งเป็นการเชื่อมต่อเดินขึ้นมาตั้งแต่ชั้น
โอ้โห
ห้า ถึงชั้น ห้า เอ แล้วก็สามารถจะมีไฮไลท์ตรงจุดที่เป็น NEXTOPIA นะคะแล้วก็สามารถมองเห็นบรรยากาศทั้งหมดใน
นี่ครับ
NEXTOPIA ได้ค่ะ
นี่ทุกจุดสวยงามถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะครับเนี่ยโอ้นี่ไม่น่าเชื่อนะสองปีนั่นในการสร้างสรรค์ทั้งหมดเลยนะครับโฉมใหม่เพื่อรับศักราชใหม่นี่ครับแล้วก็เนี้ยวีลแชร์ก็มาสะดวกนะครับนี่เห็นไหมครับไปได้ทั่วถึงทุกจุด
ใช่ค่ะ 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 นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเป็นพื้นที่ที่จัดกิจกรรมนะคะเราเรียกว่า Bugtopia ถ้ามองดูข้างหลังเนี่ยเราอยากให้เห็นว่าอากาศเราดีขนาดไหนคือเราสามารถที่จะสร้างแมลงผีเสื้ออยู่ในพื้นที่ของเราได้นี่เกิดจริงๆนะคะ
ของข้างหลังที่เห็นเป็นตะข่ายนี่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นซุ้มธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ที่มีแมลงอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะตั้งแต่ตัวเล็กๆเป็นเป็นตัว้อ่อนแล้วก็ท่านเกิดขึ้นเป็นผีเสื้อ
โอ นี่ครับโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
<laughs> อันนี้เป็นตัวจริงนะแต่สตาร์ฟไว้
สตาร์ไว้โอ้โห
ค่ะแต่จะมีตัวจริงที่เป็นผีเสื้อเนี่ยค่ะ
ดูดูครับนี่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 
ค่ะพวกนี้จะเป็นผีเสื้อค่ะ
นี่ตัวจริงไหมฮะเนี่ย
ผีเสื้อจริงค่ะตัวเล็กๆนี่ผีเสื้อจริงที่เห็นมันขยับตรงนี้เห็นไหมคะ
โอ้โหนะ โอ้โหนี่เห็นไหมเราสามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้
ใช่ค่ะก็ถือเป็นศูนย์การเรียนรู้อย่างหนึ่งซึ่งให้เด็กๆเข้ามาหรือคนที่สนใจเข้ามาบางวันก็จะมีเวิร์กช็อปให้น้องๆได้เรียนรู้ว่ามันเกิดมาจากไหนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเพราะก็คืออย่างที่เรียนว่า
เออ เออ เอออ๋อเหรอฮะ
สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยเราจะมีกิจกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพื่อให้คนได้มาเรียนรู้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมยอดนิยมนะครับก็จะมีนะฮะผู้คนเดินมาเล่นชมวิวถ่ายรูปแบบชิลๆ
ค่ะ คุณมาถ่ายรูป จริงๆแล้วมุมนี้เป็นอย่างที่เรียนนะคะว่าเป็นมุมฮอตอีกมุมหนึ่งเป็นตัวอย่างของการเอามารีไซเคิลมา reuse คนที่เป็นแฟนพารากอนจริงๆจะจำได้ว่าตรงนี้เราเคย decorate ศูนย์การค้าอยู่ข้างล่างแล้วเราก็มา reuse เราไม่ได้ทิ้งไปเราสามารถกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นในคอนเซ็ปต์ของ NEXTOPIA เนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าเราไม่ได้ทำในเรื่องของการทำธุรกิจอย่างเดียวเราต้องการทำให้มีองค์ความรู้เพื่อจะส่งต่อโลกใบนี้ให้กับคนที่อยู่ในอนาคตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำเรื่อง infrastructure เยอะมากเป็นเรื่องของการใช้พลังงานอย่างประหยัดแล้วก็ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดอันนั้นก็คือสิ่งที่เราพยายามทำเรื่องพลังงานแล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาใช้อันที่สองคือเราจะสร้าง community แห่งนี้ได้ยังไงให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดอันนี้ถือว่า Siam Paragon เองเนี่ยแต่แค่เป็นการ kick off ไอเดียว่าความยั่งยืนจะอยู่ต่อได้เนี่ยทุกคนมาร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็สำคัญที่สุดอย่างนึงก็คือว่ากิจกรรมทั้งหมดที่อยู่ในตึกนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่ทุกคนมีอุดมการณ์เดียวกันมีแนวคิดอย่างเดียวกันเขาดูแลโลกใบนี้ได้ยังไงสิ่งต่างๆพวกนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่ NEXTOPIA เองเนี่ยอยากจะสร้างโลกใบนี้แล้วก็เป็นการทำแพลตฟอร์มให้ทุกคนเห็นว่าทุกคนทำได้นะคะเราต้องการเอาธรรมชาติกับสิ่งที่เราอยู่ทุกวันนี้ให้ต่อเนื่องกันแล้วก็สร้างสรรค์ให้มันดียิ่งๆขึ้นไปอะค่ะไม่บอกว่าทุกคนจะเข้าใจเอ๊ะมันเป็นอีเวนต์หรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะคะนี่เป็นเมืองจริงๆเมืองที่ทุกคนจะอยากมาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะเราเปิดแต่สิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ
นี่นะครับ NEXTOPIA ที่ Siam Paragon ก้าวสู่ปีที่
สยาม
ยี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
นะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับคุณอาทิตย์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเติมเต็มคุณค่าและความสุขในทุกมิติของการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นที่ NEXTOPIA เมืองต้นแบบแห่งโลกอนาคตที่ชั้น ห้า และ ห้า เอ Siam Paragon เติมเต็มคุณค่าและความสุขเพื่อคนทั้งมวลครับ